พระผู้ ยืนยง องค์ขัตติยา เป็นราชา ครองชาติ ผู้สืบเมือง เรื่องอำนาจ เป็นผู้ ชี้ขาดว่าขาน ได้รับสนอง ครองธานี หัวใจเรานี้ หนักแน่น ทรงคิดวางพัง ตั้งแผน กลายเป็นปึกแผ่น พ้นผ่าน ที่เคยข่มขู่ คู่สงคราม พากันคลั่นครามเลิกคิด ศัตรูเดิมดัง ครั้งอดีต กลับมา เป็นมิตรสมาน ที่เคยกราดเกลียว เกลียวกราว กลับมา ก้มเกล้า กราบกราน
ให้ นางราณี จันสุดา เคียงคู่ ราชา ยิ่งใหญ่ ปกครองวังหลวงสว่างสวัย ไม่วุ่นวายเชื่อมั่น มันสร้างความดีเป็นที่ประจักษ์ ปวงประชา รัก นิรันดร์ หม่อมฉันถวายบังคมด้วยเพคะเสด็จพี่
เจริญสุขเถิดจันสุดาราณีพี่ นับตั้งแต่สิ้นบุญพระราชบิดาพระราชมารดา ตัวของข้าพเจ้าเององค์กษัตริย์ฟ้ารุ่งผู้นี้ ซึ่งเป็นราชโอรสฝ่ายขวา ก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดาพระราชมารดา ฉันเองยังมีเสียนุชา ศรีอนุชาของเราเป็นราชบุตรฝ่ายซ้าย ได้ครองวังหน้า บัดเดี๋ยวนี้ นับตั้งแต่เสด็จพี่นั้นดูแลเหล่าประชานาราษฎร ทุกคนนั้นล้วนแล้วแต่อยู่เย็นเป็นสุข มีกระทั่งเหล่าข้าราชบริพารทหารน้อยใหญ่บัดนี้สั่งให้ขึ้นเฝ้าเป็นเวลาพร้อมเพรียงกัน
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ